คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ แอดกะได้มาอยู่ที่บ้านป้านวลพารวยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนเนาะค่ะ เพิ่นกะได้ มาเล่นกับป้านวลเนาะค่ะ เพิ่นกะแอดก็เลยได้ถามเรื่องตัวเลขแนวทางนะคะ ว่ามีเพิ่มเติมบ่หรือมั่นใจ คักกว่าเก่าบ่หรือมีหยังจะมาเล่ามาบอกมาแจ้งข่าว FC เพิ่มเติมบ่นะคะกะมาไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะค่ะ
ของน้อยๆนี่ แต่ละกล่อง
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่แอดมินทั้ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สี่สองและ
ครับสวัสดีครับ
FC ทุกท่านครับผม
ค่ะ ตอนนี้กะ FC เพิ่นกะรอคอยแต่อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์กับฟันให้ตรงๆเลยล่างพร้อมเนาะค่ะ92เม็ดเดียวห้ามกลับพร้อมแล้วย้ำคักย้ำแน่เนาะค่ะ แต่ตัวเลขเราก็ปล่อยไปแล้วนะคะก่อน หน้านี้ปล่อยไปแล้ว แต่ก็อยากมาถามอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อีกค่ะ ว่าตัวเลขนะคะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มีเพิ่มเติมบ่หรือว่ายังมั่นใจตัวเก่าค่ะ
อักษรมงคลงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2565 รัฐบาลไทยเฮา จะออกรางวัลสลากกินแบ่งนี่ให้ FC เฮา และพี่แอดมินที่จะไปลงทุนนี่รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน คืออักษรที่ผมจะให้ FC เฮาหรือพี่แอดมินนี่ทุกช่องนี่ไปลงทุนนี่รับทรัพย์แน่นอน คือยังยืนยันว่าอักษรมงคลที่ผมให้ก็ยังเป็นชุดเดียวอศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์จะให้อักษรมงคลทุกๆงวดนี่จะเน้นตัวเดียวเป็นหลักคือรับทรัพย์แน่นอนและรับทรัพย์แน่นอนผม
ค่ะก็ยังเป็นตัว มั่นใจตัวเก่าแต่ว่า งวด ปล่อยออกมางวดแรกเนาะค่ะจะมีตัวเลขอยู่สองชุดแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
มีตัวใดแน่แน่ก็ค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะ
ก็คือ มีเอาจังซี่เนาะครับผมคือ
เรียกปูคุณแฮเรียกปูคุณแฮ
ค่ะ
เป็นจังซี่ครับผมคือรัฐบาลไทยเฮางวดรัฐบาลไทยเฮางวดวันที่1 กุมภาพันธ์นี่เดี๋ยวถ้าเป็นหนัง FC บางท่านก็สงสัยว่าคือ มีชุดเดียวอสักชิดให้ชุดเดียวชุดเดียวแต่ว่าเป็นหนัง FC บางท่านว่าคือ ตอนปล่อยคลิปครั้งแรกคือให้มี2ชุดคือรัฐบาลไทยเฮามีบนกับล่าง บนกับล่างนี่คือรับทรัพย์แน่นอนแค่นั้นคือเอาเป็นตัวยืนคือตัวหลักคือเป็นตัวยืนตัวหลักนี่เข้าใจป่ะผม
ค่ะ
คือบนกับล่าง คือผมจะว่าให้เกินให้3ชุดบ่ได้ เพราะผมให้บ่เขาบนกับเขาล่างที่ผมบ่ไว้เข้าใจป่ะครับพี่แอดมิน
ค่ะ
มันก็เลย ก็ผมเสียเอาชู้ไปเบิ่งกันนี่คือตัวเน้นครับผมนี่คือ97ชุดเดียว คือผมเน้น97นี่ก็คือถามพี่แอดมินว่า ถามว่า FC คอมเมนต์มาถามว่าคือมี83นำ คือเป็นหยังก็มี83นำก็มีก็แม่นอยู่ครับผมคือผมให้มันมีบนบวกล่าง
ค่ะ
บนบวกล่างตอนผมลงปล่อยอักษรมงคลชุดแรก คืออยากให้ FC เข้าไปลงทุน บนบวกล่างนี่คือมีบนมีล่างนี่ก็เลย คลิปแรกก็เลยให้83ไปนำเพื่อแต่ว่าให้ FC เข้าจะได้ไปลงทุน เพื่อรับทรัพย์แน่นอนครับผมคือมันเป็นบนบวกล่าง แต่ว่าถามว่าเน้นคือผมเน้น97ตัวเดียวครับผมคือ
ค่ะ
ผมไม่ได้เน้นบนล่างนี่ครับผม งวดนี้เพราะว่ามันเป็นอักษรวันออกวันอังคาร วันอังคารนี่ตรงกับวันอังคาร15ค่ำยัง15ค่ำคือเก่าแต่ว่าสิเปลี่ยนแต่เวลาย่ามดี ย่ามดีของวันอังคารนี่คืออยู่ช่วงรัฐบาลไทยออกรางวัลที่หนึ่ง กับอันสองตัวไทยครับ บนล่างก็ง่ายเลยคือบนกับล่างรัฐบาลไทยเขาออกช่วงนั้นมันจะเป็นเวลาดีย่ามดีคือบนกับล่าง มันจะเป็น97
ค่ะ
ก็เลยให้เน้น97แต่ว่าหาก FC อยากลงทุน83ก็ได้ เพราะมันเป็นบนบวกล่าง
ค่ะ
คือผมจะไม่ให้เกิน3ชุดเข้าใจป่ะครับผม บ่ต้องกลับ
เต็มที่คือสองชุดเท่านั้นเพราะว่ามันมีบนกับล่างแม่นบ่ค่ะ
ถูกต้องครับผมเพราะบนกับล่างเต็มที่คือผมให้ว่าง่ายคือเต็มที่เลยนี่ผมให้2ชุดนี่คือเต็มที่แล้วผมให้เน้น97กัน FC เฮายังสงสัยอยู่นิดหน่อยว่า
ค่ะ
เป็นหยังคือให้97ตัวเดียว คือผมอยากบางท่านทุนหน่อย
อ๋อค่ะ
บางท่านทุนหน่อยหรือว่าง่ายก็สีลงทุนก็เลยให้ลงทุน97ตัวเดียว
ค่ะ
หากท่านอยากลงทุน83นำก็บ่เป็นหยังกับความรับทรัพย์คือเก่าคือ 2ชุดนี่คือรับทรัพย์แน่นอน
นิ่งๆแน่ค่ะอาจารย์
ค่ะ
จับนิ่งๆเลยค่ะอาจารย์
เข้าใจว่าครับผม
ค่ะ ก็เข้าใจแล้วค่ะเพราะว่า รอบแรกเนาะค่ะ กับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์กับปล่อยออกไป97กับ83เนาะค่ะคลิปแรกเลยที่ปล่อยตัวเลขออกไปเนาะค่ะวันนี้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่าตัวเลข
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ของรัฐบาลไทยมันจะมี3ตัวบนกับ2ตัวล่างเนาะค่ะ
ถูกต้อง
คือ2ชุดนี้เนาะค่ะทั้ง83ทั้ง97สามารถมาทั้งบนและล่างดีบ่ดีถูกทั้งบนทั้งล่างในงวดนี้แม่นบ่ค่ะ
ถูกต้องครับผมก็เลยปล่อย2ชุดก็เลยว่าปล่อยเกิน3ชุดเข้าใจว่าครับวันนี้
ค่ะ ค่ะแต่ว่าแต่คันสมมติว่ามี5บาท บางท่านน่ะเพิ่นมีเงินอยู่5บาทนี่ล่ะ เพิ่นงบหน่อยเนาะค่ะเพิ่นบ่มีเพิ่นก็อยากได้เงิน5บาทคันไปแบ่งมันก็แฮ่งได้น้อยเพิ่นก็คือฟันตัวนี้ไปเลย
ครับผม97ตัวเดียวเลยครับผม
ค่ะ
อยากให้ FC เฮาผู้งบหน่อยก็ว่าง่ายคือว่าให้เข้าใจคือ
ค่ะ
ให้เน้น97
ค่ะ
ตัวนี้ ลงทุนก็ได้บ่ลงทุนก็ได้ แต่ถามว่ายังงงอีกอยู่ว่าแบบนี้
ค่ะ
คืองบหน่อยแล้วครับผมให้ยึดงบเป็นหลักครับผม
ค่ะ
กันงบหลายอยากกันลงทุน97ตัวเดียวก็ได้บัดนี้บางท่านก็อยากกลับก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
แล้ว ค่ะ
ออดศักดิ์สิทธิ์ให้ออดศักดิ์สิทธิ์ให้เลขเป็นเอกลักษณ์คือให้ อักษรมงคลคือ97
ตรงตัว
ถูกต้องครับผม จะให้ทุกคลิปเมื่อ FC ติดตามนี่ทุกงวดทุกงวดเดือนหนึ่งจะมี2งวด กันว่าตามปกติงวดวันที่1กับงวดวันที่16ของทุกเดือนนี่ FC ลงทุนไปจะได้รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนหากติดตามพีแอดมิน ของสพโศกก็ดีของแม่นวลพารวยก็ดีของมนตการก็ดีของแม่น้อยก็ดีถ้ารวยนี่ ปีหนึ่งมี12เดือนคือ2งวด รับทรัพย์แน่นอนครับผม หากติดตามไป17 มกราคมนี่รับทรัพย์มาแล้วครับผมเน้นให้ตัวเดียวให้92รับทรัพย์มาแล้ว แล้ววันนี้ มาถึงตอนนี้ นี่คืองวดวันที่1 กุมภาพันธ์นี่งวดที่2นี่ โอ้ขอโทษครับผม
บ่เป็นหยังค่ะ
บ่อยากว่าหลายๆ
มันเป็นเรื่องปกติค่ะ
คือ อยากให้ FC ของพีแอดมินทุกช่องนี่ได้รับทรัพย์ก้อนโตผมก็เลยเน้นให้97
ค่ะ
ก็คือมันเป็นเอกลักษณ์ของผมต้องให้อักษรมงคลชุดเดียวเข้าใจไหมครับผมถึง 15 2ชุดก็ยากแต่ว่าผมให้ชุดเดียว
เน้น ค่ะ ก็ขึ้นเน้นชุดเดียว
ถูกต้องครับผม
เน้นให้คืองวด92นะคะ
ครับผม
แต่97นี่ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่านะคะ ความรู้สึกของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่ามันจะมาล่างหรือว่ามาบนค่ะ
เอาความรู้สึก
เอา
หรือบอกง่ายๆแบบเอา ให้แบบไปลงทุนคือเพื่อจะไม่ได้สับสนนะครับผมเนาะ
ค่ะ
อักษรมงคล คือเป็นไปได้ชุดที่กว่าเน้น97แล้วเลยอยากรู้จักกันว่าครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นบนครับผม
ก็97นี่น่าจะมาบน เพราะว่างวดที่ผ่านมา92อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ฟันลางเลยเด้อค่ะ
ครับผมแต่ว่า ครับผมแต่ว่าเน้น97คือรัฐบาลไทยเฮา กะผู้ลงทุนกะ ลอตเตอรี่ไว้แทน ก็ดีครับผมลงทุนไปเลยครับเพราะว่ามันก็เป็นได้ทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าให้ลงทุน97คือเน้น97ครับผม
97ไม่แน่
ครับผม
คุณอาจถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
กันหน้าบนก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งเลยทันทีเลยครับผม
ค่ะ นี่แล้วค่ะคันสองตัวล่างเฮาเน้นไปที่83เลยค่ะคันอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมั่นใจว่า97สิมาบนเนาะค่ะ อันนี้คือกะให้พิจารณาเบิ่งคันแม่นแอดฟังอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เว้าอยู่นี่83สำหรับแอดนะคะก็จะหนักไปทางล่าง97จะหนักไปทาง บนเนาะค่ะกะแต่ว่าของ FC ก็ให้พิจารณาเองนะคะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เว้าให้ฟังชัดเจนสมชื่อเล่าเนาะค่ะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะคะ นี่เนาะค่ะ ฟันให้แล้วบัดนี้ค่ะ ขอถามอีกก่อนค่ะ <laughs> อย่าว่าถามดูเด้อค่ะ งวดเพราะว่างวดที่ผ่านมาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่าต้องซื้อเวลาเท่านั้นเท่านี้ต้องจ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้เลยค่ะ
แต่อันนี้ครับคือผมก็บอกแล้วครับคืออักษรมงคลรัฐบาลไทยงวดวันที่1 กุมภาพันธ์นี่
ค่ะ
ตรงกับวันอังคาร15ค่ำคือเก่าแต่ว่าย่ามดีคือเวลา 15 นาฬิกา 25 นาทีเป็นต้นไป วันนี้ช่วงนั้นรัฐบาลไทยกำลังออก
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งสองตัวท้ายกับสองตัวครับเอาว่าง่ายคือตัดออกมาแล้วก็คือสองตัวบน
ค่ะ
นั่นกันภาษาบ้านเฮาก็เรียกสามตัวบนละแต่ว่าผมจะเรียกสองตัวท้ายครับ รางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่หนึ่งสองตัวบนล่างรถ
ค่ะ
ให้เข้าใจบันนี้ มันเลยกันว่าตรงๆกันมันเลยย่ามดี แต่ว่าให้เฮาลงทุนเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อ
FC นี่จะลงทุนเยอะที่ผมจดให้นี่ให้ไปลงทุนเลย พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน รัฐบาลให้ออกมานี่ ก็คือมีแต่97อักษรมงคล
ค่ะ
ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตนี้แน่นอน
ค่ะ
คือให้เน้น97ให้บนบวกล่าง
ค่ะ
ก็ได้ กัน คือพี่แอดมินถามมากผมก็ว่าอย่างไรบ้างครับคือผมจะว่าศักดิ์สิทธิ์นี่ให้อักษรก็คือให้97ตัวเดียวคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่าอยากถามผมได้ก็บอกพี่แอดมินบอก FC เขาว่า ให้ลงทุนคือเวลาซื้อก็คือมัน15นาฬิกา25นาทีมันซื้อมาได้แล้วของมือรัฐบาลไทยออกนั่นคือเป็นเวลาของ
มัน ค่ะ
อักษรมงคลนี่ ที่ผมจดให้นี่ รับทรัพย์แน่นอน แต่ว่าFC เฮาอยากลงทุนยังสงสัยเวลาก็คือให้ได้เดี๋ยวนี้ละ
เริ่มหาหยิบจับได้เลยเนาะค่ะ
ครับผม หยิบเลยครับผม จะจ่ายก็บอกง่ายๆก็บอกตรงเลยจะจ่ายตังก้อนก็ได้หรือจ่ายที่หลังก็ได้ เพราะ เฮาเอาเลิกตอนเพราะวันอังคารนั่นเลิกมันอยู่ตรงตอนออกรางวัลพอดี
ค่ะ
ผมก็เลยให้เม็ดเดียวไปเลยหรือชุดเดียวไปเลยคือ97 ท่านที่ลงทุนบนล่างก็ได้รัฐบาลไทยซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ก็ได้อย่างน้อยๆเจ้าก็ได้ล่างเจ้าก็ได้บนรถเพราะรัฐบาลไทยนี่
ค่ะ
มันมีหนึ่งเอารางวัลที่หนึ่งมีบนกับล่างคือ กันซี่ตัวนาเขารางวัลที่หนึ่งกันออกบนเจ้าก็ได้คือเก่าครับผม แต่ว่าจะเป็นผู้โชคดี คนเกิดวัน ถ้า7 มื้อนี่มันก็มีเฉลี่ยออกมาแล้วมันก็ต้องมีผู้ได้รับทรัพย์ผมเลยบ่ชี้ให้ว่าเป็นผู้ใด
ค่ะ
แต่ว่ากันรัฐบาลไทยกันไปลงทุนนี่ได้แน่นอนครับ ผมได้แน่นอน97ที่ผมจดให้เพราะ ย่ามดีอยู่เวลานั้นแล้วครับ ผมของวันอังคาร
บ่าย 3 โมง
ถูกต้องครับผม กะเฮาก็ลงทุนแต่พี่แล้วครับพี่แอดมินให้
ค่ะ
FC เฮาลงทุนแต่เดี๋ยวนี้รับทรัพย์แน่นอนผม
ฝ่าวเด้อค่ะ
รับประกันว่ารับทรัพย์แน่นอน
ค่ะ
97มันเหลือชุดเดียวคือ
ครับ
ค่ะ
97 เพราะ
อาจารย์นิ่งๆอาจารย์
เอกลักษณ์ของอศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์อศักดิ์สิทธิ์ให้อักษรมงคล 97ตัวเดียว
ครับ
ชุดเดียว
ค่ะ
ว่าเข้าใจนะครับเนาะ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะบัดนี้ชัดเจนแล้วค่ะ กับฟ้าวหาซื้อเลยเด้อค่ะ นี่รีบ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 เลยนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะคะ ที่ ให้แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้กับ FC แฟนช่องเนาะค่ะกับทุกๆช่องนะคะ ที่ได้ทายทำอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ในมือนี้กับร่วมไปถึงทีมงานทางอีสานใต้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ขอบคุณค่ะ